สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมค่ะ ตอนนี้ย่าหนิงจะพาขึ้นเขานะคะ ไป ถ้ำหลวงปู่เดชนะคะ ไปทำบุญไปขนทรายกันนะคะ ค่ะสำนักสงฆ์นะคะ ก็เป็นสำนักสงฆ์ที่ กันดารนะคะ ก็เลย ไปช่วยทำสำนักสงฆ์ กันดารมากเนาะค่ะ นี่ดูค่ะ ดูแต่เส้นทางไปนะคะ ทำเป็นกันดารเป็นวัดน้อยๆเป็นถ้ำสำนักสงฆ์น้อยๆนะคะ
นี่นะบ่
เราก็เลยไปช่วยนะคะทำสำนักสงฆ์แห่งนี้นะคะ
เบิ่งแน่จะตายมันฮ้อน
ค่ะ ไปกันค่ะ โอ้โห เมื่อยเด้ ยายเผินอายุ67 ปีบ่ยายเผิน เจ้าเนะหก ถ้ากว่า ถ้าแน่ เออ เออห้องหาดัมมี่เจ้าอยู่หันแหละ นั่นดัมมี่หายแล้ว
ดัมมี่เออเออเอออีลุงมีอีลุงมาเนาะ
ดัมมี่ อ่านห้องห้อง รอดูมันจะมากับเบานี่อยู่บ่
นั่นล่ะ ฮู้ฮู้ฮู้
เนี่ย
ดัมมี่เอ้ยมาเด้อหาใครอยู่มันกินข้าวเสาแล้ว
เออ ดัมมี่หายแล้วตอนนี้ ว้าย เราขึ้นมาได้ครึ่งทางแล้วนะคะ FC โอ้ย ร้อนซะเจน เมื่อยเลย ดูสิคะ ชันมากเลยค่ะ เราก็ปีนขึ้นมาค่อยปวดขาแล้วตอนนี้ ตอนนี้ก็ปวดขาแล้ว ยายเผินอย่าโดนโรยเร็วนักนะ รอด้วยนะ จะขึ้นไปเอาทรายกับพวกเจ้าได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ บางทีค่อยก็ไปรออยู่ที่วัดค่อยจะไปทำกับข้าวเด้อ ค่อยจะทำตำแล้วมะละกอรอนะ โอ้ยยุงก็กัดเด้ ดูสิคะทางขึ้น เป็นหิน หินหน่อยๆ โอ้ย แล้วก็ชันนะคะ อุ้ย ปีนขึ้น โอ้โห เราต้องบำรุงหัวเข่า อะไรไม่ใช่บริหารหัวเข่านะคะ โดยการปีนเขานะคะ บริหารหัวเข่าแบบนี้แหละ ไปประจำ เราจะได้ชินในการเดินป่าเหมือนยายเผิน ยายเผิน67 ปี ไปขึ้นเขาประจำเลยนะคะ ดูสิสภาพของยายเผิน ก็แข็งแรงนะคะ แล้วก็ ไปด้วยเร็ว วันไหนยายเผินไม่ได้ขึ้นเขา ยายเผินนอนไม่หลับนะคะ FC รอหน่อยยายเผิน รอหน่อย โอ้ย พาทาคอยหน่อย ค่อยเมื่อยนี่ โอ้ย ไปสายแล้ว ท่าเนี้ย มา ซ่อมแซมมาพัฒนา ทำสำนักสงฆ์ ก็ตรงไหนมันทรุดมันโทรมเพิ่นเอาสังกะสีตีด้านบนไอ้เผินทับไปเลยเด้ ตีทับไปเลยวันนี้นะไอ้เผิน พรุ่งนี้เป็นวันที่โชคดีเด้ เออ ฝันหรือยัง ฮะ ยังบ่โอ้ขึ้นไปนี่ขอเด้อ ไปขอแล้วก็หาตามหิน ตามซอกตามหิน วันนั้นเขามาเขายังได้เลย เขามาตาหาตามซอกตามหินมาขอ แถวหินนะ
ผมยักแล้ว
ไป ว้ายมีรู้จักนะไรขอเอาที่ปากเขานี่แหละรูปก้อนหินแล้วก็ขอตามหินตามภูมิเจ้าที่จะให้บางทีก็ไปเข้าฝันเด้ เมื่อวานนี้ค่อยก็ไปขออยู่ภูกระปาด ถ้ำกระปาดค่อยนั่นแหละ เออแต่ไม่รู้ค่อยฝันอะไรค่อยลืมแล้ว เออ บันไดข้างบนก็บันไดแล้วนะยายเผิน บันไดหมดแล้วนะ ใช่ นี่ เพื่อนเฮ็ดบันไดหมดเลยเด้ นี่เพื่อนก็ทำบันไดขึ้น นี่ อ๋อนี่เป็นบันไดสบายแล้วข้างบนยิ่งบันไดแจ๋วเลยเอ้ยเผิน ค่อยอยากจะอาบน้ำเด้เอ้ยเผิน ค่อยร้อนมากเลย ค่อยอยากจะอาบน้ำทิพย์
มันแม่แล้วมันสภาพอยู่นี่
บ้านแน่มันเย็นเห็นบ่
ก็มันมีน้ำแล้วนกตัวมันใหญ่
โอ้มันเย็นมันไปนอนตะพบน้ำเลย โอ้โหโอ้ ตัวนี้น้ำตัวนี้บอกมันไปนอนตรงนี้ติโอ้
ตัวนี้ก็สปานมือ
อ้าวใช่
ไหลลงนะมะอันนี้คือบ้านมันก็ไม่อยู่เสย
น้ำบ่โอ้ มันบ่อยู่แล้วมันรั่ว ป้านมันก็รั่วลงนี่ ที่แหล่งน้ำมันต้องเอาปูนมาป้านไหมเนาะ
มันแลลงไปนอนอยู่หัน
ใช่ เอาปูนมาป้านไว้ไหม
เอ้ยดับมีนะเฮเปิ้เมื่อแรกก็แต่มันก็ยังไปดูดิเจอ
อืม ใช่ โอเคนะคะ เราก็ใกล้จะถึงแล้วนะคะ
แล้วไปครบเดียวก็มาเพื่อนแล้วกลับบอก
แล้วเราก็ขึ้นไปนี่ก็จะถึงนะคะ มันไม่ขบกันหรอกยายเผิน โอ้ยมันไม่ขบหมาค่อยไม่เคยขบใคร เหรอ อ้าวก็สร้างมันดอกสัน
ครบแล้วมันครบแล้วก็มันก็เหยียบไว้อยู่หันหลัง
มันครบแล้วแหละมัน ยายเผินเอ้ย ถึงมันจะขบแล้วมันก็เจ็บมันก็หย่ากันเองนั่นแหละ เนาะ โอ้นี่ค่ะทาง เราจะขึ้นถึงแล้วนะคะ FC เราจะขึ้นไปถึงแล้วโอ้ย นี่ดูสิค่ะทางโอ้ยขึ้นยากเหลือเกิน อ่ะตอนนี้ หนึ่งสองสาม โอ้ยหนึ่งสองสาม โอ้ย โอ้โหยายเผิน60กว่าปีนะคะคล่องแคล่วมากเพราะว่ายายเผินขึ้นเขาประจำ เดินประจำย่าหนิงถึงมาเดินให้มันชินนะคะ จะได้แข็งแรงเหมือนยายเผิน นี่ค่ะ ให้ชินเหมือนกับยายเผิน ขึ้นเขาวันไหนยายเผินไม่ได้ขึ้นเขายายเผินอยู่ไม่ได้ ไข้เลย เก่งมาก ไปกับหมานี่ค่ะ ไปกับหมาเจ้าหนอนแหน กับเจ้าดัมมี่แต่ตอนนี้เจ้าดัมมี่หาย โอ้ย ตอนนี้เจ้าดัมมี่หาย
มันละแล่นตะคุณหมา
อ๋อ
แต่มึงเกิดกับคุณเนาะ
อ๋อมันเคยไปพุ่นเด้ นี่เราขึ้นแล้ว เราขึ้นมาถึงแล้วนะคะ เนี่ย ถึงแล้ว ว้ายเมื่อย เป็นบันไดขึ้น ถึงแล้วนะคะ นู่นเป็นบันไดขึ้นถึงแล้ว เมื่อย นี่ บันไดยังไม่ได้ทานไม่มีไอจับขึ้นไปเนาะ นะคะนี่บันไดขึ้นไปแล้วถึงบันไดแล้วก็สบายหน่อยนะคะ FC ถึงบันไดแล้วก็สบายหน่อยขึ้นไปนี่ก็เป็น สำนักหลวงปู่นะคะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนค่ะติดตามคลิปใหม่ของย่าหนิงต่อไปนะคะ ค่ะวันนี้พาขึ้นมา ลุยบนเขาภูหลวงเช่นเดิมนะคะ มาหาส่องตัวดีด้วยนะคะเอ้านี่ก็คือมาเร็วแท้ ปลา น้ำแข็งหกกลับไปเอาน้ำแข็งใหม่ ขึ้นมาทันเราเลย โอเคจบคลิปกันนะคะแล้วเราเจอกันคลิปใหม่นะคะขอบคุณที่ช่วยดูคลิปให้ย่าหนิงนะคะขอขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ